พี่แล้วพี่ดูดิเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วรถยังเหลืออยู่เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะกูหงุดหงิดว่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แตกสี่ จบไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งสองสาม
โอ้แล้วเราไม่ ขี่มอบกัน
<laughs>
มามีสองคนนะ
ไอ้เหี้ยจ้าจ้ามาเลือกเลยกูบอกเลยสนุกแน่
คันดำหมดเลยเนี่ย ออกหมดแล้ว มี ซี แปด ด้วยอ่ะ
แล้วก็ ซี แปด
กูต้องเอาสักคันอ่ะ กูมาไกลไปอีกเออ ลงซ้าย
ใส่ขวา
อ่าตรงโอเคคุยกันได้อยู่
นึกว่าต้องไต่ขวารอซะแล้ว
ใหญ่
ทำไมเหมือนจะไต่
ล่างสุดก็วะ
ไม่ไม่พี่ไปอยู่ข้างบน
ล่าง
ไม่ใช่ข้างบนเหรอ หน้าซ้าย
หน้าเหรอไม่ใช่หรอ
ผมยิงหน้าซ้ายไป ก็เห็นพี่ถอยอย่างนี้แสดงว่าพี่ต้องเล็งแล้วแน่ ก็เลยเอาอีกล้อ
ยิงตูดมา ทำไมมันดูเลี้ยวไม่ได้วะล้อเดียว ก็ได้อยู่
มันเลี้ยวแข็งอยู่แล้วนะพี่คันเนี้ย
เออว่ะ เหมือนรถไมโลเลยวะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่รถไมโลอยู่ที่คาริน
จี ที วี สองคนเริ่มซื้อเยอะ
มันถึกไงล่ะ
แต่หารู้ไหม จี ที วี หนึ่งดีกว่าเยอะเลยเฮีย
ขออนุญาตคนรถครับ
อะไรนะไอ้เจ้าเหรอ เฮ้ยโลกโลกกูไม่จกแล้วทั้งนั้นล่ะ เก็บเก็บเก็บไปฟาร์มดีกว่า ไม่จกแล้ว ตอนบ่ายมาได้เหรอจ้า
ฮะ
มาตอนบ่ายมาได้เหรอ
หนูมาทั้งวันน่ะ
แม่นเกินน่ะ
มีเม่นเอาอะไรบอกเม่น
ใช่ใช่ใช่ จะบอกให้เวลาทำใจสิบวิแล้วเดี๋ยวเจอกัน เจอกันที่สอนอเอ้ยปิดเพลงก่อนนะ เสนอนายกได้ไหม มีห้องเสนอไหม ไม่มีต้องรอประชุม
กี้เข้ามากับตำรวจ ตรงหัวกะลา
อ๋อไอแท็กทู
ไอ้เหี้ยแบ็คออกวอลไปละเรียบร้อยแตกหนึ่ง
ไป เจอกันน้องแบ็ค <laughs> เจอกันแบ็คน้อง
อ่านี่เจอกันซีโร่
<laughs>
เออเหี้ยจะไปสอนออะไรสัตว์
เจอกันซีโร่น้อง
จักรยานไม่หนี จอดสอนอดีกว่าเหี้ย
เฮ้ย เออทำอย่าอย่าเอา
เออพากูไปรถไป
มอบดีกว่า
รถไป อย่าเอารถไปเปลืองเลยมึงเอารถไปมอบสอนอเหอะจบจบไป
มึงเท่าไหร่ซีโร่
เฮ้ยพี่แต่ถ้าพี่พาวแต่ถ้ายางมันแตกสี่ล้อล้อสองร้อยมันก็เท่ากับซ่อมซ่อมอัตโนมัตินะ
อืม
ร้อยห้าสิบปะมันต้องสักร้อยห้าสิบปะ ให้มันถูกกว่าซ่อมอัตโนมัติหน่อยนึง
สองกว่าอยู่
เชี่ยแต่ก็ถ้าแตกสี่ล้อมันก็เท่ากับซ่อมช่างธรรมดา
ช่างเขามีบริการใส่ยางอย่างเดียวปะวะ
เออ ไม่มีเสนอเลย
แบ็คแบ็คแบ็คอย่าเลื้อนอย่าเลื้อนขโมยรถหน้าสอนอครับตำรวจ
ไม่พากูไปรถพากูไปรถเออพากูไปรถไอ้สัตว์พากูไปรถก่อนเดี๋ยวรถหาย
ผลักรถผลักรถ เอ้ยรอเลยรอเสนอตอนประชุมเมืองเลย จากใจโจรสายประหยัด <laughs> โจรไม่มีตังค์ จากใจโจรที่ไม่มีตังค์ พอจะซ่อมเฉพาะล้อได้ไหมครับทุกที
ใช่โอเค
ไม่ใช่เว้ย เนี่ยเห็นปะถ้าเจอแล้วกูจะต้องเจอตลอดไป <laughs> สัส
ลงเร็วเหินใหญ่
กูมีปัญหากับเก้าอี้ที่นั่งว่ะ
มีสิทธิ์ไหม มีปัญหา
มัน มันไหลลงเรื่อยๆอ่ะ กูปรับให้มันสูงสุดแล้วแม่งก็ไหลลงเตี้ยสุดตลอดเลย มันจะพังแล้วไง
ต้องขันน็อตใหม่เปล่า
มึงกูทำไม่เป็น
เหมือนจะได้หน้ามาสักล้อหนึ่งอะ
เหลือแต่ล้อหน้าแล้วตอนนั้น
ได้หน้าขวามามั้งพี่
เออหน้าขวาเหลือหน้าซ้าย
จังหวะเขาหมุนก็ยิงไปมั่ว
แล้วเสือกโดนใช่ไหม
ๆใช่ พอละกูกี
รอรับกูหน้าสอนอด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
มันไปถึงอยู่เลยเฮ้ยเฮียนี่มัน จี ที พี สองอ่ะ
พอเป็นพิธีไหมหรือว่าจะปล่อยไหม
ปล่อยเถอะมันยังไงก็ถึงอะ
โอ้ยยังไงก็พิษเป็นพิธีอะ
เนี่ยเช้าเนี้ยกูทำให้เก้าอี้กูมันสูงขึ้นมาประมาณรอบที่สิบสี่แล้วมั้งไอสัตว์ร่วงอยู่นั่นน่ะเป็นที่อะไรไม่รู้
มันต้องอาจจะมีน็อตสักตัวไงพี่ที่ไว้ล็อก ให้มันแข็งอะ
น่าจะหลวม
จากนั้นมันอาจจะคลาย
พี่แล้วพี่ดูดิเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วรถยังเหลืออยู่เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะกูหงุดหงิดว่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แตกสี่ จบไหมกูร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่อยากซ่อมว่ะไอ้เหี้ย
มีเปลี่ยนเฉพาะล้อไหมอ่ะ เฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวตอนรอต้องจำเคสเอาไว้ทำ
นั่งไม่ไม่ไม่นั่งคู่ไหมแล้ว
ไปสอนอ
เกาะค่ะ
หารหารค่าซ่อม
ดีกว่า
จริงเหรอ
กันเอาไหม
ฮะ
อะไร
นั่งคู่ไหมแล้วหารค่าค่าซ่อมกัน
ไม่เอาเสียเวลาปูนเยอะแยะ
ใช่คารินคารินคลิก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 
ฮะอะไรอะควิกอะไรอะล้อยังแตกอยู่เลย
ตึกตึกตึกแดงตึกแดงตึกแดงมาเร็วสามลูก
มาควงมาควิกนี่อะไรล้อไม่มีสัก
ตึกแดง
ไปกำลังไปกำลังไปมีใครไปไหม
แดงสามลูกไอสัตว์เดี๋ยวมึงรอจบพร้อมกันสามลูกเลย
เออเออแล้วใครจะเป็นผู้ถูกเลือกไอสัตว์รอกูแป๊บนึงกูกูกดแล้วกูซ่อมอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
กูเลือกลูกไหนไอ้กูเลือกลูกนอกสุด
เร็วตำ คุณตำรวจดักไล่หนูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึงนะ
รีบไปจกกันเร็ว
เก็บปืนแป๊บนึง
ตลกจริง
เนี่ยคือเขาเขาแบบจบงานเร็วจัดอะถ้าเจอนั่งคู่อะ
คนละคันดิใช่ ถูกก็ไปนั่งคู่ทำไมมันแตกเพิ่มวะ
เสียงใครมา
งงมาก
เร็วเลยเร็ว
นี่นี่ออกแล้ว ตึกไหนตึกปืนใช่ไหมหรือตึกแดง
ตึกแดงตึก
แดงตึกแดง
โอ
แดง
หน้าหน้า
เคโอเค
ตึกแดง
กระดาษอะ
ลูกมาเร็ว
มันงอม
มีคนงอมค่ะ
สนุกเลยสามลูกเลยคนละลูก
เฮ้ยเนี่ยดักไล่ใครอยู่ ดักไล่ซอยเหรอลูก
ได้เมื่อกี้ซอยบนโดนไล่เล่นเลยไฟซอยมัน
ใช่
ได้ยินเสียงตะลอขึ้นตึกไอพี่พาว
ยังไม่โจกกูยังไม่โจกกูยืนอยู่เฉย
ยังยังยัง อยู่สอนอ
ไม่ใช
เสียงตะลอไล่ใครอ่ะ
่ไม่ใช่ ไล่ซอยข้างตึกไล่ซอย
อยู่สอนอสองคน ไล่ทอย ปีจบไปเลย
เอาจบไปเลยไล่หนูอยู่
สัตว์ที่มีแต่ตีหิ้วปะเนี่ย
เออ
อ๋อเมื่อกี้มีมี
ใช่ไหมลดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
มี
ไม่น่าจะมีแต่ตีหิ้วนะเพราะว่าเขา
ฮะ ไม่มีฮับบัตด้วยมีฮับบัตเห็นอยู่
เอ่อ
แต่ว่าฮับบัตน่าจะเขาน่าจะเคลียร์เคลียร์ของ
มามาเลย
จองลูกเลยแบ็ค
ท่าเรือ
กูจองตึกนี้ กูจองกองนี้
รถดีๆอ่ะ
โจ๊ก ไม่ออกจากสอนอทำอะไรก็ทำ
กูรออยู่คารินเลือกลูกเร็วๆไปลูกไหนสุดเลยเราอะ
ไอสัตว์กูอีกแล้ว
ไปเลย
มีใครให้มากกว่านี้ปะร้อยเปอร์เซ็นต์แตกสี่
หนึ่งสองสาม
เลยกันเลย
โอ้แล้วเราแม่ง ขี่มอบกันไหน นั่งสองคนเว้ยพอแตกพอยิงแตกหนึ่งปุ๊บเสียหลักปุ๊บเขาใส่สองยางเข้ากลับสามยางแล้ว
เอ้ยกูกูอ่อนแอสุดไง
กำลังขึ้นกำลังขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นไปดูก่อนว่ากี่คัน สรุปรถคนกู
นั่งสามก็ไม่ไม่เครียดเท่าไหร่แต่ถ้ามีสองคันอะ
สามคันนี่เฮียตีหิ้วหมดเลย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ชิบหาย
เหี้ยมาแล้ว
โอ้จ้าจ้ามา
คันเดียว
ผมเห็นจ้าจ้ามา
ก็ก็มียาคันเดียวเพราะว่าไอ้ดักต้องไปทำคดีไอ้ซอยว่ามีสองคนนะ
จ้าจ้ามาเลือกเลยกูบอกเลยสนุกแน่
ไม่ไม่อย่าเป็นกูเฮ้ยเรากูด้วยดิ
เราออกเร็วๆเราออกเร็ว
ๆโดนไปสี่
ตรงนี้
เขากำลังไปเขากำลังไปอีกคันนึง
ไอ้พวกชาย
เดี๋ยวไล่
คันดำหมดเลยเนี่ยออกหมดแล้ว มี ซี แปด ด้วยอ่ะ กูต้องเอาสักคันอ่ะ คันที่ช้าที่สุดกูได้รถอะไรไม่รู้เนี่ย
จี ที บี พี่
ไหนอยู่ไหน
ที่เหลือมันไปทางล็อกฟอร์ดอ่ะ
พี่ใครเดินไล่ ไปละ
เออคารินพวกเราคิดถึงนาย
เออกู อยากเลยกูโดนยิงแล้ว
กลัวกลัวกลัวไอ้สัตว์
ไอ้พวกไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนเชียร์ทิ้งกูเลยสามล้อแล้ว
บอกก่อนนะ
กูกลับสอนอแล้ว
พี่ฟาวถ้าลงช้าเมื่อกี้กูโดน ช้าเมื่อกี้กูโดนแน่ๆอ่ะ
ก็กูบอกแล้วว่ามันต้องเลือกหนึ่งคนเว้ย
แต่กูไม่ไปกับพวกมึงแล้ว
ไม่ผิดคารินเออ
กูขึ้นช้าแป๊บเดียว
ครับ
เรามาช้าเองอ่ะเออ
โอเค
เหมือนเดิมครับ
จับคนช้า
ไอ้พวกชั่วมึงทิ้งกู จ้าหัวเราะแล้วเนี่ยจ้าบอกว่า จ้าเห็นเราเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังเว้ย
ใช่
ผู้ถูกเลือกให้ปวดหลังเลยแบบเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
มึงมารับผิดชอบกูเลย สี่ล้อร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
ฮ่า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 
ไอ้ละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พวกมึงนะได้เจอกัน ส่วนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พี่เชนดูดิ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้พวกเพื่อน
ใครจะมาไหมพี่พาวมาไหม
อีกแล้ว
ไอ ไอบ้านห้าบ้านหก มาเลย
ไป
กูจะสาบแช่งเดี๋ยวกูจะบอกจ้าเลยว่าพวกมึงจะไปไหนกัน